ดีค่ะ วันนี้พามาชมต้นมะเขือเทศนะคะ สุกเต็มต้นนะคะ ต้นเริ่มจะตายแล้วนะคะ มันเริ่มหมดอายุของเขาแล้วค่ะ เริ่มเหี่ยวแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวตอนเย็นจะมาเก็บไปทำกับข้าวนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มีมะละกอด้วยค่ะ